ครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มื้อนี้เจอกันคลิปหนึ่งเนาะครับผมมื้อนี้ก็ ครบกำหนดเวลาสามคืนแล้วนะครับสามคืน สามคืนหยังสนิเพิ่นผู้ลางคนสงสัย สามคืนที่หมักไส้ไก่ไว้นะครับเฮ็ดเนื้อเตรียมไว้ลงน้ำโขงนะครับ ไส้ไก่หมักครับผม มื้อนี้ก็จะเป็นการตากนะครับ ตากตากแห้งนะครับ พอแห้งแล้วก็นำมาคลุกใส่กับอ่าห้ำอ่อนนะครับพี่น้องผู้ลางคนก็ใส่ข้าวคั่วน้ำนะครับแต่ผมผมบ่ใส่ข้าวคั่วผมใส่แต่ห้ำอ่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราเบิ่งกันว่า ไส้ไก่หมัก อ่า สามคืนเท่าเนี่ยเป็นจังไดนะครับ เปิดแล้วนะครับ ต้องใส่ถุงมือนะครับเด้อพี่น้องบ่ใส่บ่ได้มันกินติดมือนะครับ ถามว่าเหม็นบ่ก็บ่บ่ได้เหม็นหลายดอกแต่ว่ามันกินกินข้าวนะครับ ครับผม เนี่ยครับพี่น้อง ไส้ไก่หมัก เวลาสามคืนนะครับ ส่วนประกอบตรงนี้นะครับมีใส่ไก่นะครับเอาใส่อ่อนนะครับใส่แก่เอาบ่ต้องเอานะครับเด้อพี่น้องมันมีขี้ไก่ให้เอาถิ่มนะครับเอาแต่ใส่อ่อนนะครับเอามารีด รีดขี้อ่อนมันออกนะครับแล้วไปล้างน้ำนะครับล้างน้ำให้สะอาดเด้อ พอล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้วก็ส่วนประกอบนะครับก็จะมีเกลือมีผงชูรสมีน้ำตาลมีกะทิผงนะครับ แล้วก็มีไข่ไก่ครับผมแต่ว่าไข่ไก่ผมบ่ใส่เพราะว่าใส่ไก่มันกับข้าวอยู่แล้วนะครับบ่จำเป็นต้องใส่ไข่ไก่นะครับแต่บางสูตรเขาก็ใส่ไข่ไก่เนาะ ครับผมนี่แหละครับ เดี๋ยว ผมต้องขออนุญาต อ่าทำการ เอาใส่มาเลี้ยงก่อนแล้วก็สินำไปตากนะครับ ครับมันกับบ่สะดวกตายเนาะครับเดี๋ยวมือมันจะเปื้อนนะครับโทรศัพท์จะเปื้อนนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปครับ
Two hours later.
อ่านี่นะครับ หลังจากที่เราจัดเลี้ยงแล้วนะครับจัดเลี้ยงแล้วเราก็ นำมาตากแดดแต่พี่น้องเด้อแดดแห้งๆตากเลยครับ กึ่งแดดกึ่งลมนี่แหละมันจะได้แห้งเร็วๆนะครับ ครับผม กะพอแห้งแล้วนะครับเอากับนำมาตัดเป็นชิ้นประมาณหนึ่งคืบนะครับ เป็นชิ้นประมาณหนึ่งคืบ เนี่ยคือจังไอตัวตะแกรงน้อยเนี่ยบ่ต้องตัดนะครับเพราะว่า พอดีแล้วนะครับ คืบคืบกว่าๆนะครับแต่ว่าตัวยาวต้องได้ตัดประมาณคืบหนึ่งนะครับพอตัดเสร็จแล้วเราก็ค่อยนำมาคลุกกับรำข้าวนะครับห้ามอ่อนเนี่ยนะครับ ครับผมแล้วก็ เก็บใส่กระปุกนะครับใส่ ไอตัวกันชื้นนะครับซิลิก้าเจลนะครับ เก็บไว้ใส่ได้หลายเดือนนะครับ ครับผมเดี๋ยวค่อยชมกันต่อไปครับตามที่ละขั้นตอนนะครับ
Two hours later.
ครับผม ก็หลังจากที่เราตากแดดแล้วนะครับ ตากแดดแล้วหนึ่งแดดนะครับ วันนี้เราก็ สิทำการ คลุกส่วนผสมนะครับเนี่ยมีห้ำมีข้าวคั่ว ว่าผมเบิ่งละ กินมันหนักแน่จักหน่อยต้องใส่ข้าวคั่วซอยนะครับ <laughs> ครับก็ต้องเอามาตัดก่อนนะครับอันนี้บางส่วนนะครับที่เหลือก็ยังตากอยู่ นะครับอันนี้อันนี้สิเอาไปทดลองก่อนนะครับ มื้อนี้สิลงโขงครับ ครับผม เดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อนะครับ ครับผมก็นี่นะครับ ใส่รำกับข้าวคั่วนะครับอ่าเขาก็คลุกเลยครับ อ่าห้ามกับข้าวคั่วเขาก็คลุกเลยพี่น้อง ครับก็ขยำขยำครับ ตรงไหนมันบ่ทันเข่าเขาก็พยายามให้มันเข่าให้ห้ามมันเข่าไปนะครับ อืม เบิ่งจังนึงคือจังเฮ็ดหนังป้องนะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับ ไส้ไก่แดดเดียว ว่าซั่น <laughs> แล้วแล้วลองไปทอดมึงบ่ <laughs> คือดีเข้มเนาะ ครับไปเรื่อยๆนะครับ บีบบีบนวดนวดคุกคุกบีบบีบนวดนวดนะครับ อ่า นี่แหละครับหน้าตา ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ห้ำก็จะไปเคลือบนะครับลำก็จะไปเคลือบอยู่ที่ไส้นะครับ ห้ำกับข้าวคั่วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับนี่ ก็ ก็เกี่ยวเบ็ดโยนลงน้ำใช้งานได้เลยนะครับตอนนี้ใช้งานได้แล้วเด้อพี่น้อง ครับผม กะ ไส้ไก่หมักนะครับไส้ไก่หมักตากแห้งนะครับ กะมีซ้ำนี่แหละครับขั้นตอนการเฮ็ด ครับผมกะ คลิปนี้กะ คือสีซ้ำนี่เนาะครับเนาะเอา โอเคขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับหวังว่าจะมีประโยชน์ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ